Happy เล่นกับพี่เม่น รักพี่เม่นกอดพี่เม่นเหรอลูก รักพี่เม่นกอดพี่เม่น ว้าจามด้วย จามใส่พี่เม่นเลย กัดพี่เม่นซะงั้น โอ้ไม่เกา ไม่เอาพี่เม่นแล้ว ไม่เอาพี่เม่นแล้วเหรอลูก โอ้รักพี่เม่น วายทิ้งพี่เม่นอีกแล้ว ทิ้งพี่เม่นแล้วก็บาย goodbye goodbye โอ้ เอาพี่เม่นให้เอาพี่เม่นให้ เอา จุ๊บพี่เม่นหน่อย จุ๊บพี่เม่นหน่อยโอ้ยอีกแต่พี่เม่น บ๊ายบายครับ โอ้ไม่กวนมามาไม่กวนมามาไม่กวน โอ้มามาไม่กวนโอ้บ๊ายบายอ่ะพี่เม่นโอ้มามาขอโทษ โอ้ย โอ้อารมณ์เสียป่ะป่ะป่ะโอ้